สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ป๋าลูกสาวครับคำแก้วมาอวยพรนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เอฟ ซี ครับผม
เจ้า ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขนะเจ้า กึ๊ดหยังก็ขอให้ได้สมปรารถนา ค้าขายก็ให้ร่ำร่ำรวยรวยนะเจ้า
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานเด้อนะครับกึดหวังสิ่งใดขอขอให้สมความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างหมดเคราะห์หมดภัยหมดอันตรายทั้งปวงสิ่งที่บดีขอให้สูญหายไปกับปี สองพันห้าร้อย
หกสิบหก
หกสิบหกนะครับเนาะ
เจ้า
ขอบคุณนะคร
เจ้า ขอัให้ฮักลุงขี้เมากับคำแก้วตลอดไปเน้อ
บ ครับ และแหมกำหนึ่งนะครับ
เจ้า
คนใดที่บ่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนคนใดมีเนื้อคู่ก็ขอให้มีเนื้อคู่คนใดที่มีน้องเมียงามก็ขอให้น้องเมีย
<laughs> เดี๋ยวฟ้องแม่นะ
โอ้กูเล่นมาได้ก็ขอให้น้องเมียเป็นคนดีอินเนาะ
<laughs>
ขอบคุณนะครับปากันใหม่ครับโชคดีปีใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้าบ๊ายบา ย